มาวันนี้เรามาดู ที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือปัญหาของยางขอบรองเท้า Converse ปีเก่าๆลึกๆ จะกรอบแตก ทีนี้เมื่อเราใช้ยาง เอ บี เก็บไม่อยู่แล้ว เราก็ต้องเปลี่ยน ขอบยางตัวนี้ใหม่โดยการที่เราต้อง custom ขอบยางขึ้นมา เราสามารถใช้ วัตถุดิบตัวไหนก็ได้ ที่เราคิดว่ามันจะมา adapt ได้ ส่วนมากก็น่าจะเป็นหนัง นะ หนังฟอกฝาดเป็นหนังที่ทนและเหมาะที่จะมาทำรองเท้ามากที่สุด และเข้าทรงได้ง่าย เข้ารูปได้ง่าย แต่ skill การติด skill การทำก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะ แต่การรื้อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันรื้อนี่ต้องรื้อให้ทรงได้หรืออย่าให้ ทรงบิด แล้วก็หุ่น ก็เป็นตัวสำคัญ skill พวกนี้สำคัญหมดเลย มันเป็นคือใช้ความชำนาญ ใช้การทำบ่อยๆทำเยอะๆ แล้วเราสามารถแก้ปัญหาได้ นี่คือผ้า upper มันยังดี แต่พื้นกรอบหมดสภาพอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็คงทนแข็งแรงจะได้อีกเป็น สิบ ปีนะ เพราะหนังเนี่ยอายุการใช้งานอยู่ประมาณ สิบ ปีอยู่แล้ว แล้วก็พื้นก็ต้องใช้พื้นยางดิบ ใช้พื้นที่ทนทน อย่าไปใช้พื้นสปองใช้พื้นโฟมไม่ได้ พื้นโฟมเดินไม่ถึง สอง เดือนมันก็สึกแหละ เราพยายามใช้พื้นอย่างดี คือเป็นพื้นที่ มีความคงทนและหนึบเหมือนพื้นเก่าของเขาอะ เหมือนพื้นเก่าของยางดิบอะ จะทำให้รองเท้าได้หนึบและทนกว่า ตัวนี้ skill และก็ skill ของการ ตัดพื้นนี่ก็ต้องใช้ความชำนาญนะ ตัวนี้ใช้ความชำนาญเยอะมาก เพราะว่า ถ้าคุณไม่มีความชำนาญในการตัดรองเท้ามาก่อน คุณจะ ทำทรงออกมาได้ไม่ดีพอนะ นี่คือสิ่งที่ เราแก้ปัญหาให้คุณได้นะ ถ้าให้แก้ปัญหาก็บัง ก็อีกคนหนึ่งที่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ตอนนี้เราลงด้วยยาง เอ บี แล้วก็ทิ้งไว้สักคืนหนึ่ง เพื่อให้กาวมันยึดติดแน่น กาวเป็นตัวสำคัญมากๆเลย ที่จะช่วยให้รองเท้ากลับมาอยู่ในทรงที่สวยงามและคงทนเหมือนเดิม